สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไม้มงคลเสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลขนั่นก็คือกวักมรกต กวักมรกตเป็นได้ทั้งไม้มงคลต้นไม้ฟอกอากาศต้นไม้ที่ดูแลง่ายมีความอึดมีความทนในเรื่องของความเป็นมงคลแล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปนะคะว่าเป็นไม้เสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลขวันนี้นะคะครูก็จะ มีคาถารดน้ำว่านกวักมรกตนะคะก็จะเสริมสิริมงคลเสริมความโชคดีซึ่งคาถานี้นะคะก็เป็น คาถาที่เป็นมงคล ก็ให้ท่องตามครูได้เลยนะคะตั้งนะโมสามจบเตรียมน้ำเอาไว้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วท่อง บทต่อไปนี้9จบ มหาลาโภ โหตุภวันตุเม มหาลาโภโหตุภวันตุเมมหาลาโภโหตุภวันตุเมมหาลาโภโหตุภวันตุเม มหาลาโภโหตุภวันตุเม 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 สาธุสาธุเงินทองโชคลาภ ไหลมาเทมา